สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีสวีดัสครับพี่น้องครับเข้ามาเล่นสำนักงานเด้มื้อนี้ผู้ใดอยู่แน่เนาะสำนักงานเฮานี่เนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> มาเล่นสำนักงานครับพี่น้องเป็นไข้หัวแต่ลุกได้นะครับ แต่ว่าร่างกายก็ยังอ่อนเพลียอยู่ตอนนี้ ก็เลยเข้ามาเล่นสำนักงานก่อนสะดอกมาเบิ่งผู้ใดอยู่เนี่ยทีมงานเฮานะครับไปจังใดมาจังใดรถเครื่องเสียงรถเวทีรถอันนี้สิออกเดินทางมื้อใดสนินะครับพี่น้องเลยมาถ่ายคลิปสู่พี่น้องเบิ่งก่อนเด้อคลิปนี้นะครับมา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 ดูในสำนักงานวันนี้มีใครอยู่บ้างนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับในสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินเฮานี่แหละพี่น้องนะครับเนาะบ่ได้ไปไสก็เข้ามาเล่นสำนักงานนี่แหละมื้อนี้นะครับเข้ามาเบิ่งมาแย่งน้ำกันนะครับ ว่ารถสิไปจังไหนมาจังไหนเดี๋ยวสิไปถามพ่อใหญ่อ้วนเบิ่งนะครับ มาอ่ะครับพี่น้องบรรยากาศในสำนักงานครับตอนนี้จะลอยรถมาจอดไว้โฮมนะครับ ทีมงานผู้ใดอยู่แน่ผู้ใดไปไสแน่สันเด้เต็นท์เขียวเฮาว่าจังไดซุ่มเขียวเฮานี่คือได้ยินข่าวว่าปลุกลูกใหญ่ออกแล้ว ไปอยู่ไสเนาะเมื่อบ้านบ่เนาะ <laughs> ได้ยินว่าพระเอกออกไปส่งกับพ่อใหญ่พนมว่าซั่นซุ่มเขียวเงียบเหงาแล้วบาดนี้ปลุกลูกใหญ่มาอยู่บ้านแล้ว อืมไม่มีใครอยู่แล้วซุ้มเขียวนะครับ มีผู้ใดอยู่ในทั้งบ้านหลังนั้นก็ดีไก่ย่างอยู่บ่เนาะไก่ย่างเนาะพระเอกท็อปไก่ย่างอยู่บ่นั่นโอ้นอนอย่างเดียวเนาะไก่ย่างนี่เนาะสวัสดีครับเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
เต้นครับ
โอ้เต้นตัวน่ะ
แม่นเต้นห้างผู้ใด
ซ้อมเต้น
แม่นผู้ใดห้างผมก็ซ้อมให้
โอ้เอาเอาเอาซ้อมให้เขาสั่นโอ้รับจอบตัวนี้รับซ้อมเต้นตัวนี้ลูกพี่อ้อข่อยบ่ทันมาบ่นี่เนาะไปกับปุกลูกนี่บ่เนี่ยซุ่มเขียวเปลี่ยนเดือดเติดเลยบาดนี่ลูกพี่ออกว่าท่านมาบ่พ่ออ้วนเห็นแต่รถบ่เห็นคนเนี่ยพ่ออ้วนก็อยู่พี่โอ้ถอดเสื้อพร้อมเอาบ่เป็นหยังหรอกพ่อถอดรถมันฮ้อน
อาบน้ำสิ
ครับเป็นจังไดลูกพี่ออก
ไปเที่ยว
<laughs> ไปส่งเมียติ
เที่ยวบ้านคุณลูก
รถเขาสิออกจักโมงก็อิหยังคือว่ารถเครื่องเสียงสิไปจังไดก็
ไปไปมื้ออื่นมั้ง
โอ้เครื่องเสียงสิไปมื้ออื่น
ไปเช็คตู้ลำโพงนะครับ
อืม อืมอืมอืมพ่อใหญ่พนมก็บอกไปส่งปุกลูกว่าติ
แม่น
อืมคือว่าอิหยังก็เบาหวานอิหยังเพิ่นก็
ไปลอกตา
ลอก ลอกตา
เออ
เนี่ยงานสิได้ไปน้ำหมู่บ่ซั่น
ลอกตาก็ว่าได้ไปแล้ว
สามมื้อนี่
ต้องพักเป็นอาทิตย์ไปแล้วลอกตา
โอ้ลอกตาตรงไหนพักซะก่อนเนาะแสดงว่าปุกลูกย่านบ่ได้ไปน้ำหมู่อยู่ซั่นสามมื้อนี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดย่านในล่าอยู่เพราะว่าตาเพิ่นคันว่าลอกตามันต้องพักพื้นเป็นอาทิตย์พุ่นเนาะ
อืม
อืมเอาเอาเอาซั่นเอาอีแมวไปอีแมวมาแต่ไสนี่ มาแต่ไสนี่เหมียว โอ้คือใหญ่แหละ คือใหญ่ไว้แท้เหมียว มาแต่ห้องบ่ออกเลยเนี่ยย่างมาว่างั้น
บ่ไล่หนูเด้ออิ่ม
มันอิ่มมันใหญ่หลาย บ่เหมียว โอ้ยเหมียว
หนูเรียนจากสวดเรียนขึ้น
<laughs> คือเก่งแต่ว่าบ่ไล่หอดหนูเลยว่าซุมื้อนี้ ฮะ บ่ ไปมามามาเร็ว มา มารอบังพี่มามา มาบ่เหมียว บรรยากาศในสนง.นะครับ แสดงว่า ปุกลูกนิยานบ่ได้ไปน้ำมูอยู่เด้อวันนี้ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเนี่ยเพราะว่าเพิ่นกันไปลอกตา เกี่ยวกับเบาหวานนี่มันก็ต้อง ได้อัน พักฟื้นหลายมื้ออยู่ได้คันว่าลอกตา นะครับเพิ่นบ่ให้ถืกแสงตัว นะครับเนี่ย เปลี่ยนเดือดเติดเลยซุ่มเขียวบัดนี่ โอ้รถพ่อใหญ่พนม รถพ่อใหญ่พนมได้คันนี่ แล่นดีขนาดจวดจวดขนาดเลยรถคันนี้ก็ดี คือแปลนเดือดเติดดีแท้มานี่ ในสำนักงานแปลนเดือดเติดดีขนาดเลยพี่น้องเอ้ย นะครับ บ้านนักดนตรีก็สะอาดสะอ้านดีแปลนเอิดเติดเหมือนกัน นี่บ่รถสร้างหน่อยคันนี่บ่ นอนอย่างเดียวแต่สร้างหน่อยบ่ตื่นบ่สร้างหน่อยนี่ บ่ายสามแล้ว ป้าดอกมะม่วงต้นนี่คือดกคักแต่ปีนี้ ปีนี้บักม่วงเป็นตะดกอยู่พี่น้อง นะครับมันเป็น เป็นอันดอกคักอีหลีอยู่ปีนี้ มันสิจับให้บ่ละหมากมัน แต่ปีนี้บ่ว่าบ้านใดครับพี่น้องดอกมะม่วงนี่คักอีหลีอยู่ปีนี้ เนี่ยขนาดอยู่เหงายังขึ้นเนาะป๊อด ดอกอยู่เหงาก็ยังขึ้นเลยเพราะมันนั่นเขาเจ้าตัดแล้วมันแตกออกนี่พี่น้องนี่ดอกมันขึ้นอยู่น้ำเหงามันนี่โอ้แนวนี่ก็มี แตกออกน้ำงาน้ำอะไรนี่มันนะครับต้นมะม่วงเพีย โอ้ เป็นตะดกอยู่ แต่ว่าขันฝนห้วยมาใส่นี่ก็ดกคือวานล่ะ มะม่วง เนี่ยมองได้เขาตัดมันก็แตกออกไม่ดอกมันไหมเออสิเป็นหมากให้บ่นอแนวนี่นอ ยุงสิสิเป็นหมากให้บ่ต่ำๆแนวนี่ รถลำโพงพ่ออ้วนว่าจะเดินทางพรุ่งนี้ว่าสั่นเพิ่นว่าเสียลำโพงไปเช็คน้ำว่าสั่น นะครับบรรยากาศในสำนักงานเฮากะประมาณนี้แหละครับพี่น้องนะครับ ไล่สดวางหันกัไล่บ่ได้มันหมุนติ้วๆเลยถ่ายคลิปเอาถอกวันนี้ ครับ ผู้อยู่ก็อยู่คือว่านั่นแหละนะครับผู้บ่อยู่ก็ พักอยู่นำบ้านนำซองเจ้าของแน่นะครับอยู่หอพักแน่ก็มีนะครับ ตั้งผลกำลังซ้อมเต้นอยู่พระเอกท็อปกับเฒ่าแม่ เสียออกนะมามื้ออื่นหมดแล้วพะยังอ้วนวะ จักสิไปไสพี่น้องเอ้ย นะครับถ่ายอยู่นี่ล่ะถ่าซ้ำได้ออกงาน พระเอกมิงก็ว่าสิไปนำเอารถมาจอดพี่ก็สิไปนำกันคันเดียวเนี่ยรถจานลอยไป มันจังบ่ได้ เติมน้ำมันหลายคันว่าซั่นนะครับ โอ้ยเต้นห่างจะได้คืออันเป็นสุหลังแท้ ข้อข่อยกับผ้าขาดไหม
มื้อนั้นลมอั่นแรงแรงเลยจ้ะ
สิได้เปลี่ยนผ้าใหม่เด้อของผมก็ได้ผ้าขาด แต่ผมเอาไว้เฮ็ดหม้องจอดรถดอกว่าบ่ได้ไปลำน้ำจักเที่ย ที่แรกว่าจะไปลำมาละบัดนี้ มันพอกระเทือนก็เลยเฮ็ดหม้องจอดรถซะ โอ้มันหักเบิดสุอันตัวนี้ลม
ครับครับล้มมันหัก
ลมพัดกองเงาะๆมื้อนั้นบ่ โอ้ขาหลุดบ่เนาะเตียนเนาะ
อันนี้ต้องสิคนกัน
ใครอยู่ผ้าบ่สีกเนาะ
สีกอยู่ด้วยครับ
สีกบ่
บางอัน เดี๋ยวหนึ่ง ก็มีที่สอบได้
เป็นแต่สอมได้บ่ล่ะมันคือหลุดคักแน่เถอะ
เอาอะไรเข้าอันแล้ว
ใส่น็อตเอา
เข้าปะ
ผ้านี่ก็สีกไว้ไว้ได้ผ้านี่บ่ทนให้ ของข่อยอัน ช่วงอันนั้นมากางไว้ใหม่ๆเนาะว่าจอดรถ ไปล่ำข้าวเดียวกลับมาอันเขาเจ้าว่าล่มมีหยังล่มมือนั่น สีกเบิดเลยผ้าแม่ผ้าขาดเบิดเลย โอ้ยแต่ว่าขามันบ่เป็นหยังใครอยู่ดอก คันเปลี่ยนผ้าก็สิประมาณจักร้อยพวกสี่ สี่ร้อยห้าร้อยนี่ล่ะคันเปลี่ยนแต่ผ้านะ จากของไผเนี่ยเขาเจ้าเขียนชื่อไว้อยู่บ่ล่ะ หนึ่งสองสามสี่หลังคุณตัวนี้ เอาซ่อมให้เขา เต้นห่างหลายหลังเลยพี่น้อง โอ้ไปใส่หันโอ้ ไปใส่ ฮะ มันก็จังงันผู้ใหญ่บ้านแท้ พากมามัดเดียว โต้ยสี <laughs> เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ขออนุญาตเอาซ้ำนี่ก่อนเด้อนะครับเบิ่งบรรยากาศในสำนักงานนะครับบ่มีหยังเฮ็ดก็อยู่กันจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ยซ้ำได้ออกการออกงานเนาะเอาให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมนั่นล่ะพี่น้องนะครับ ฝากพี่น้องปองปายเฮานะครับกำลังใจทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับสุขุสุคนเด้อพี่น้องอ่ะสวัสดีครับ